ขอบคุณสามพรไลค์ค่ะขอบคุณมาค่ะพ่อทานน้ำขิงนะคะหลังอาหารขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมชมและยังให้กำลังใจอยู่นะคะขอบคุณมากค่ะพ่อทานข้าวอิ่มแล้วแล้วพ่อก็ทานยาหลังอาหารแล้วจ้า ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะเฮ้ยเฮ้ยหาวะไรไม่เอาไออาม,เม่เอาไม่ไปหาใครแลได้ยินเสียงแม่ได้ยินเสียงแม่ออกไม่อกแม่ ไม่เหาแม่อไรอ่ะอยู่ตรงนู้นมีห <c oughs> ม,มาน้อยตัวหนึ่งหมาน้อยตัวหนึ่งอยู่แถวๆนี้วิ่งไปอยู่ตรงนู้น,น,น,นละเหาเหาเหาแต่จะกระดิกหางดิงด้งดิงด้งดิง้งดิ้ง <c oughs> ไง ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ยังอยู่และยังให้กำลังใจอยู่นะคะพ<ม>่อเช็ดปากขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะขอบคุณ4,100ไลค์ค่ะ ขอบคุณผู้อุดหนุนสินค้าคุณตานะคะถ้าใครอยากจะอุดหนุนก็ชิมไปที่ตก,การด้านล่างสายมือนะคะขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะเดี๋ยวลงราย์แเ้วจะติดตามกลับนะคะรรรระชาาาเจปทสสมด็็ย ขอบคุณนะ้องออบสนปันลักนะคะให้ดอกกุหลาบมาสองดอกแล้วก็ให้หัวใจสีส้มตุตาหนึ่งดวงนะคะขอบคุณมากคะ่ะภายสนใจกระดาษทิ่ชู่จิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะภายนใจกระดาที่ชั่วจิ้มไปที่ตะกร้รด้านล่าิ้ัยพัฒนา กเข้าแบบิซีการปับุมบดินในพที่443ไเพปัญากรดพอกินข้าวอิ่มแล้วกินหมดชามเลยมีกำลังใจจากทุกท่านนะคะยแต่เชื่อการเกงการตรวจทันดีจังหวัดที่ณุโลก

พ่อไปที่หน้าตู้เย็นแล้วนะคะผลิตพักลได้ะพาแก่ราชดรตั้งแต่ปี2507ได้ะานัลาแล้วกว่า้นัง2อถอยมาแล้วพ่อถอยมาแล้ว พอเอาอีกแก้วหนึ่งไปเก็บตู้เย็นนะ